สวัสดีค่ะก็กลับมาเพจเค้กหม้อแกงอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเอาสูตรดีๆมาฝากกันอีกแล้วสำหรับคนชอบทานปอเปี๊ยะสดนะคะส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยคือแผ่นปอเปี๊ยะนะคะซึ่งวันนี้เราเอาสูตรแผ่นปอเปี๊ยะนะคะที่ทำง่ายๆนะคะส่วนผสมไม่เยอะและที่สำคัญไม่เลอะมือมาฝากกันนะคะวิธีการทำไม่ยากเลยค่ะเราไปลงมือทำกันนะคะพร้อมเคล็ดลับในการคุมไฟด้วยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเราจะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ก่อนนะคะมันค่ะ หลังจากนั้นใส่เกลือค่ะ และตามด้วยน้ำนะคะ ซึ่งเป็นน้ำเปล่านะคะอุณหภูมิห้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะคนส่วนผสมด้วยพายนะคะคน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 นะคะให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเนาะหลังจากนั้นใช้นะคะในส่วนของที่ครอบนะ ปิดไว้นะคะกะละมังก็ได้นะปิดไว้ประมาณ30นาทีนะคะเพื่อให้กลูเตนทำงานนะคะแป้งนั้นจะได้นุ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะเคล็ดลับตรงนี้ไม่ควรพลาดค่ะหลังจากนั้นนะคะแป้งก็จะได้ในลักษณะอย่างนี้ค่ะพร้อมที่จะไปทำกันแล้วนะคะหลังจากนั้นนะคะเราจะใช้กระทะเทฟลอนค่ะขั้นตอนนี้สำคัญมากๆนะคะสำหรับคนนะคะที่ไม่เคยทำขั้นตอนนี้จะสำคัญมากๆในการทำแป้งปอเปี๊ยะนะคะซึ่งเราต้องเลือกกระทะที่เหมาะสมนะคะก็ควรเป็นกระทะเทฟลอนนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้แป้งติดกระทะและกระทะควรมีขนาดใหญ่พอสมควรนะคะเพื่อให้แผ่นแป้งกระจายตัวได้ทั่วนั่นเองค่ะและต้องใช้อุณหภูมิที่เหมาะสมนะคะ ใช้ไฟอ่อนถึงกลางจะช่วยแผ่นแป้งสุกอย่างสม่ำเสมอนะคะโดยไม่ไหม้หรือแห้งเร็วเกินไปนะคะซึ่งนะคะถ้าเกิดไฟแรงเนี่ยจะทำให้แผ่นแป้งนะคะไหม้ไฟอ่อนเกินไปทำให้แป้งจะเหนียวแล้วก็ไม่สุกนั่นเองค่ะ เทคนิคนะคะในการตักก็คือเราใช้ช้อนตื้นๆนะคะในลักษณะอย่างนี้นะคะตักแป้งขึ้นมาค่ะ ตักแป้งขึ้นมาเสร็จแล้วนะคะหมุนกระทะเบาๆนะคะและใช้นะคะในส่วนของ ช้อนนะคะค่อยๆเกลี่ยนะคะแป้งให้เป็นวงกลมบางๆอย่าเทแป้งมากเกินไปเพราะจะทำให้แป้งหนาและเหนียวนั่นเองค่ะแค่ประมาณช้อนอย่างนี้นะคะเมื่อแป้งเริ่มเซตตัวนะคะ ขอบแป้งนะคะจะเริ่มแห้งนะคะใช้เวลาตรงนี้ประมาณ30วินาทีนะคะให้พลิกแป้งด้านเดียวกันนะคะเพื่ออีกด้านหนึ่งนะเพื่อให้สุกทั่วถึงหลังจากพลิกนะคะรออีกประมาณ 10-15 วินาทีนะคะหลังจากนั้นนำออกจากกระทะค่ะเคล็ดลับเพิ่มเติมนะคะหลังจากที่เราเทก่อนเทแป้งทุกครั้งนะคะให้ทาน้ำมันเล็กน้อยใช้กระดาษซับน้ำมันแล้วก็ทากระทะเล็กน้อยเพื่อแป้งติดกระทะนั่นเองค่ะและที่สำคัญควรทำความสะอาดกระทะบ่อยๆนะคะเพราะเราทำหลายๆครั้งเนี่ยนะคะใช้ผ้าสะอาดทำนะคะเพื่อป้องกันเศษแป้งติดกระทะนั่นเองค่ะ สังเกตนะคะว่าแป้งที่ดีนะคะ จะต้องมีสีขาวใสบางเนียนและไม่ฉีกขาดนั่นเอง แสดงว่าแป้งแบบนี้นะคะ คือใช้ได้นั่นเองค่ะ เทคนิคง่ายๆแบบนี้นะคะ จะทำให้เราได้แผ่นปอเปี๊ยะที่ดีนะคะ และสวยเหมือนมืออาชีพเลยค่ะ พร้อมไปทำเมนูอื่นกันแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ ใครที่กำลังหาวิธีทำเปาะเปี๊ยะนะคะ คลิปนี้ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ